สวัสดีฮะอยู่กับช่อง PuppyAttack นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Blox Fruits ฮะซึ่งตอนนี้มันก็มีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับและใครที่มีผลมังกรอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะได้รับโทเค็นมังกรนะฮะซึ่งมันจะมี 2 แบบด้วยกันนะครับแบบของพี่เนี่ยจะเป็นสีแดงนะฮะจะเป็นผลมังกรแบบไม่ถาวรนะครับซึ่งคนที่มีผลไม่ถาวรเนี่ยจะถูกให้แลกเป็นผล mythic นะครับซึ่งพี่ก็สุ่มได้มาเป็นผลกิซึเนะนะโอ้โหจะโชคดีไปไหนฮะทุกคนไม่รู้ทำบุญด้วยอะไรนะครับคือเล่นเกมนี้มาปีกว่าแล้วนะครับตั้งแต่ผลกิซึเนะเข้ามาเนี่ยไม่เคยได้ผลแบบเป็นเม็ดๆมาเลยนะฮะตอนนี้ได้มาครั้งแรกครับทุกคนช่องพี่ไม่มีนโยบายให้ผลนะครับฉะนั้นไม่ต้องซิปมาขอไม่ต้องซิปมาถามนะฮะเพราะพี่เองเล่นเกมนี้มาตั้งนานไม่เคยขอของใครแม้แต่เม็ดเดียวส่วนคนที่มีโทเค็นสีทองเนี่ยมันจะมีให้เลือกแลกเปลี่ยนอีกเมนูหนึ่งนะฮะแล้วก็ยังสามารถเลือกใช้ผลมังกรแบบเก่าได้อีกด้วยซึ่งผลมังกรที่ rework เข้ามาใหม่เนี่ยจะแยกกับผลเก่านะฮะและผลมังกรใหม่เนี่ยวางอยู่ 5,000 Robux เลยทีเดียวฮะโอ้โหโคตรแพงฮะน้องๆผลต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นหมื่น Robux มีอยู่จริงนะฮะในเกมนี้โอเคฮะเรามาดูอัปเดตกันนิดนึงนะครับก็จะมีการ rework เกี่ยวกับเอฟเฟกของ skill นะฮะที่พี่เห็นก็จะเป็นของฮาคิทั้งหลายนะครับแล้วก็มีหน้าตาของ UI นะครับที่เพิ่มเข้ามานิดนึงเกี่ยวกับการใช้งานของฮาคิฮะและนอกจากนี้ก็จะมีการ rework เกี่ยวกับ skin ของไอเทมต่างๆนะครับซึ่งก็ดูเหมือนแอดมินเนี่ยจะทยอย rework ไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็อาจจะเป็น skin ใหม่ก็ได้นะครับพี่ก็จำดาบไม่ได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าพี่ไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากฮะแล้วก็ดูเหมือนจะมี skin ของธนูด้วยนะครับเป็นธนูเก่าแต่ skin ใหม่ว่างั้นนะฮะซึ่งพวกเราน่าจะทราบกันดีนะครับว่าเกม Roblox เนี่ยมันได้รับแรงบันดาลใจมาจาก One Piece นะครับการ rework skin ครั้งเนี้ยเพื่อเป็นการหลบลิขสิทธิ์นั่นเองซึ่งก็มีไอเทมที่ rework skin ออกมาแล้วดูดีหลายไอเทมเลยนะครับแล้วก็ดูน่าใช้ด้วยแต่ว่าคุณภาพเนี่ยอาจจะยังคงเดิมฮะน่าเสียดายตรงเนี้ยโดยเฉพาะปืนที่ดูเหมือนกับปืนฉีดน้ำของเล่นอันนี้นะครับพี่ชอบมากทุกคนคือมันแบบเท่แหวกแนวเลยทีเดียวเสียดายที่ไม่มีบิวยิงปืนเลยฮะเกมนี้สายดาบคือว่าดีสุดฮะคืออาวุธสายปืนเนี่ยคราวนี้มันอัปเดตมาแล้วดูเท่มากขึ้นนะทุกคนดูดีมีการควงปืนด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีปืนสวยๆอีกหลายกระบอกนะฮะอย่างเช่นปืนบาซูก้านะครับแต่ข้อเสียก็คือการ rework ที่มากเกินไปนะครับทำให้เราเนี่ยไม่รู้นะว่ามันคืออาวุธของตัวละครตัวไหนจากเรื่องวันพีซฮะและนอกจากนี้ก็ยังมีส่วนของ aura skin นะครับซึ่งก็เข้ามาอยู่ในกระเป๋าของเรานะครับแต่น่าเสียดายที่ มันมีไว้เพื่อให้เราเนี่ยเลือกซื้อ skin ของออร่าได้สะดวกขึ้นนะฮะเหมือนจะไม่ใช่ออร่าใหม่แต่อย่างใดฮะส่วนผลไม้ที่เข้ามาใหม่2ผลนะครับก็จะเป็นผลมังกรใหม่แล้วก็ผล gas นะครับใครลองใช้ทั้ง2ผลนี้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกับเพื่อนๆด้วยนะครับว่ามันดีหรือไม่ดียังไงส่วนตัวพี่เนี่ยสนใจผลมังกรนะฮะแต่ว่ามันแพงเกินไปครับน้องๆปล่อยให้มันแพงแบบนั้นไปแหละและถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย